ครูไพบูลย์ถือไม้เรียวรอ กระต่ายลงภาพแซ่บสะบัด นุ่งบราหนังแนบเนื้อ นับว่าเป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชร นักร้องนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังของไทย ที่มีชื่อเสียงจากเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้โด่งดัง ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กับไพบูลย์แสงเดือน และมีลูกชายน่ารักด้วยกันหนึ่งคน เมื่อไม่นานมานี้ไพบูลย์ได้มาอัปเดตภาพล่าสุดคฤหาสน์ภรรยา กระต่ายพรรณนิภาในวัย 19 ปี ใหญ่โตสมฐานะไม่น้อยหน้าใคร ซึ่งได้โพสต์ระบุข้อความว่า อัปเดตแก้ไขสร้างสรรค์ ปีนี้ต้องเสร็จเด้อครับพี่เก่ง อำนาจเกษสิมมา #บ้านกรีนนี่ของกระต่ายพรรณนิภา ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณนิภา ได้ลงภาพเซ็กซี่ในชุดบราหนังสีดำโชว์หุ่นแซ่บมีซิกแพคเป็นลอน มาพร้อมความอึมทะลักล้น บอกเลยว่าลุคนี้สวยแซ่บสะบัดจนแทบหยุดหายใจ ทำเอาครูไพบูลย์ถือไม้เรียวรอแล้วนะ